สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสารคามพาเลาะครับผม มื้อนี้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ มื้อนี้จะพาเลาะสวนของ บ่าวสารคามเองครับผม ว่าปลูกอิหยังแหน่ มีอิหยังแหน่แล้วก็ บรรยากาศยามเช้าเป็นจั่งใด มีซุอย่างครับผม บ่ว่าสิเป็นผักมี นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำกับแท็งก์น้ำใช้ส่วนตัวครับข้างบน ดอกแคงาม นึ่งใส่กบใส่ปลาครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ อยู่สวนครับ นี่เป็นบักบวบ อันนี้ตูครับ หลายอย่างครับ แห้งแล้งครับผมพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยงามดอกบ่คือเป็นฝนนะครับคันมี น้ำมีฝนนี่โอ้ยปลูกหยังก็ได้ปลูกหยังก็ดีงามเบิด พื้นที่นี้จะมีอยู่ที่9 ไร่นะครับ โอ้อากาศดีครับตอนเช้า พระอาทิตย์กำลัง เวลาประมาณนี้เวลาประมาณ 7:30นะครับ ทางเฒ่าแม่เราปลูกผัก ขายซุมื้อครับ ขายทุกอย่าง มื้อละ200 300ก็เอาครับผม ขายซุมื้อเก็บผักขาย อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลานิลครับผม บ่อปลานิล โอ้ยบ่ได้เอา อาหารมาหว่านพี่น้องเบิ่ง บ่อปลานิลครับอันนี้เป็นแปลงผัก งาม แปลงผักหน้าร้อนเราจะเอาผ้าคลุมแหน่จักหน่อย เฮ็ดยากครับเฮ็ดยากเฮ็ดผักหน้าแล้งหน้า บ่มีฝนนี่ลำบาก เดี๋ยวผมเอา หัวอาหารมาหว่านให้เบิ่ง มาแล้วครับ หัวอาหาร สิหว่านให้ แฟนคลับเบิ่งครับ อันนี้เป็น บ่อปลานิลครับผม ด้านวันหัวหารไหนแน่นี่ โอ้เห็นบ่เนาะนี่เนาะ บ่ทันใหญ่ครับ กำลังสิใหญ่รุ่นใหญ่เอาออกไปแล้ว ขาย มื้อละ5 โล 6 โล โอ้ยบ่เห็น ปลานิลครับ ใส่ก้อนออกไปแล้วขายไปแล้วซุมื้อขายซุมื้อ มื้อละ5 โล 6 โล ทุกมื้อครับ นี่สิเหลืออยู่ใส่น้อย ใส่กำลัง เริ่ม ใส่กำลังสิ บ่ทันใหญ่ครับ ใกล้แล้วล่ะอีกอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้ขายแล้ว หว่านได้หลายเลย บรรยากาศอยู่ตรงหน้าครับผม อีสานบ้านเฮาอยู่แบบ สบายสบายเรียบๆง่ายๆ มีความสุขครับผม อยู่กับแบบธรรมชาติแบบนี้ เอาไปปลาดุกน้ำบัดนี้ ผักครับผักหนาแรงโอ้ยบ่งามเพราะว่า เอายากครับต้องรดน้ำซุมื้อรดได้ก็ บ่คือฝนเนาะ บักพริกก็ไหม้เบิดครับผม บักพริกบักเขือ อันนี้บักถั่วกำลังขึ้นข้าง อันแม่เรากำลังรด สวนครับ กำลังฉีดน้ำรด นี่เป็นบ่อปลาดุกครับ ขายซุมื้อครับปลาดุก มื้อละ5 โลบ่ขาด คือมันสั่งซุมื้อครับ สั่งแล้วก็ เราก็ตึกไปส่งเพิ่น แยกบ่อครับปลาดุกปลานิล แยกกันสัดส่วนครับ ว่าเวลาเอาขายเอาง่าย อันนี้บ่ได้ปล่อยน้ำใส่ครับเพราะว่า อีกมื้อสองมื้อนี้ก็สิได้ สระแล้ว สระก็คือ สูบน้ำออกจับเบิด จับเทื่อเดียวไปขายเบิดครับแล้วก็ลงใหม่ ตากบ่อ 2-3 มื้อแล้วก็ลงใหม่ แม่เราหดสวนอยู่ครับผม ใส่ไดครับ ไดโว ปั่นน้ำจากบ่อปลา ขึ้นมาหดผักครับ น้ำขี้ปลา จะเป็น ปุ๋ยชีวภาพไปในตัว ครับ พอเราเอาไปให้ปลานิลมัน หมดละ นี่ครับ จะเป็นปลาบักทั่ว กำลังสิขึ้นข้างครับ ขายดีครับผม ขายบ่ทัน มีเท่าไรเอาเท่านั้น แต่ว่า เปลืองน้ำแน่แต่ว่าขายดีครับ กำลังจะเป็นดอก กำลังสิเป็นดอก กำลังสิงามครับกำลังขึ้นข้างพอดี บรรยากาศแบบ อยู่สวน อากาศดีๆครับผม ที่ล้อมอยู่นี่คือบ่อกบครับ บ่อกบครับ บ่อกบครับ คือ จะเอาลูกเอาหวกนะครับ เพาะใส่นี่ก่อน เพาะแต่มันเป็นขาเป็นโตขึ้น แล้วก็จะปล่อยเลยครับปล่อยให้มันอยู่นี่แหละ หากินมดกินแมง แบบธรรมชาตินะครับ มือสองมือค่อยเอาหัวอาหารใหม่ทีนึง แล้วก็ใหญ่เร็วบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นครับผม ปล่อยให้มันหาอยู่หากินในบริเวณรอบไว้ เวลาจับจังไหนวะทีครับ มันจะลงไปในน้ำไปอยู่ในไอ้ ผักตบน้ำไอ้กอเข่า ก็มีผักตบชวามีกอต้นเข่าไอ้พวกเนี้ยอยู่น้ำเงาเขาก็เอามือไปซ่าวไปงุ้มเอาได้ครับ ขายมือละโล2 โลก็อยู่ได้โอเคครับขายกับป่า ตอนนี้ขายปลาครับ ขายปลาออกซุมือปลาดุก ช่วงหันจะเป็นปลานิล เป็นปลาดุกครับ นี่จะเป็นบักทั่วข้างบักทั่วเก่าคือ มันร้อนนะครับผมแดดใหม่โอ้ยใบจิกหมด จะปลูกทุกแนวครับอยู่นี่ ปลูกไปเรื่อยๆแบบจะเป็น สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีพืชมีผัก ชนิดใดก็เอามาปลูกลองปลูกใส่ก็ได้ผล นี่จะเป็นไผ่ครับ ไผ่กิมจูไผ่หวาน ให้เพิ่นมาสั่งบักถั่วไว้ครับ ถั่วแม่เราเจ็บมื้อเช้านี่ หน่วยอวบงามๆครับ แล้วตำแซ่บคือหยังนี่ หน่วยบักถั่วแหม จะหน่วย งามอวบครับ ริมขอบสระปลาดุกครับผม ใครมักบรรยากาศแบบนี้ก็ ง่ายๆครับ ใครมีที่แหน่ก็ขุดบ่อ ขุดสระไว้แหน่เก็บน้ำไว้ปลูกผักปลูก ของ ไปกินครับ ของกินของใช้บ่ได้ซื้อครับ ย่างเข้าสวนครัวเรา มีกินครับอยากกินปลาบ่ พายแหลงมาหว่านจอกบาทเดียว ได้กินครับ บ่ต้องซื้อไผได้ซื้อแต่แนวเฮ็ดบ่เป็นครับคือน้ำปลากับผงชูรส อันนี้จะเป็นสวนข้าวโพดเก่าครับ สวนข้าวโพดเก่าของเฒ่าแม่เรา หักฝักไปขายเบิดแล้วครับ ต้นกะ มีประโยชน์หลายอย่างครับ หักฝักไปขายต้มขาย ได้แล้วก็ ต้นลำต้น กะบดให้งัวครับงัว ลำต้นบดให้งัว เป็นอาหารยามแลงของงัวครับผสมกับเฟือง แล้วก็มันจะมี หลังจาก หักฝักหักหยังไปขายแล้วมันจะมีหญ้าขึ้นก็เอางัวมาล่ามครับยามเว็น ได้ประโยชน์สองอย่างครับ ทั้งขายฝักแล้วก็ลำต้นก็ เอามาบดให้งัวครับผม นี่จะเป็นต้น พะยุงครับ พะยุงแท้แน่นอน กำลังสีงามกำลังสีใหญ่ครับ ต้นกล้วย พะยุงพะยุง ไว้ให้ลูกให้หลานครับอีก 20-30 ปีภายภาคหน้าอาจจะมีราคา ปลูกช่วงแล้งครับ บ่ค่อยติดอยู่10 กว่าต้นนี่แหละ นี่ครับกำลังสิ ถ้ามีก็ถือว่ารอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอดแล้วครับ บ่ตายดอก เพราะว่าอยู่หอดตอนนี้แล้วบ่ได้หดน้ำได้หดแต่ที่แรก นี่อยู่ครับ งัวอยู่ของทพนี่จะมีอยู่8ตัวนะครับ โอ้ยจอยครับอันนี้แม่มันแม่เฒ่า 8 ตัวแต่ว่าที่เอามาไว้นี่3ก็คือ มีอีกหน้าหนึ่งครับ ตัวนั้นมีหญ้าก็เลยเอาไปพุ่นอีก5ครับ เดี๋ยวพาเลาะ เขตหน้า พื้นที่ไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศอยู่สวนครับผม ถึงมุมก็มี ต้นยางนานะครับ ต้นยาง น้องอาจจะรู้จักดี ต้นยาง ยางนา ปลูก10ต้นครับ เหลือ3ต้นครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยได้อยู่เนาะ ผู้เฒ่ามันก็ ดูแลบ่ไหว หดน้ำหดทาบ่ไหว ได้หดแต่ 2-3 อาทิตย์แรกครับ ว่ามือหดเอา แต่ถือว่ายังเหลือก็ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนมันจะหามาปลูกใหม่ พื้นที่โล่งครับ กำลังจะ เริ่มโครงการขุดสระอีกหน่อยหนึ่ง สระใหญ่ครับผม สระตัวนี้เป็นสระกักเก็บน้ำ บ่ได้เลี้ยงปลา เราจะเป็นแบบปลาธรรมชาติ พื้นที่โล่ง อยู่ตอนนี้แห้งครับผม บ่ถืกฝนจักเทื่อ ตกกระทางอื่นครับ เฮ็ดสวนแบบผสมผสาน หน้า พื้นที่ก็มีอยู่9ไร่ก็จะ วางแผนให้มันลงตัวที่สุดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนหญ้าครับ ตอนนี้อยู่ใน สวนหญ้าครับ สวนหญ้าของดอกพอเราไว้ ไปบดให้งัวเนาะ ยามช่วงหน้าแล้ง หรือว่า ช่วงเจ้าของบ่ค่อยมีเวลาดูแลจั่งซี้ ช่วงบำรุง ช่วงขุนจั่งซี้นะครับ หญ้าบ่ทันงามนะครับ มีแต่เป็นหญ้า เนเปียกับหญ้าหวาน ว่าซั่นนะครับ ประมาณ1ไร่ บ่ถึงไร่นะครับ ยาวสุดพุ้น ก็พอเราปลูกไว้ ถ้าบดให้งัวครับ โอ้ย หญ้าอื่นก็ขึ้นแซมเต็ม มันแห้งครับ มันต้องรดน้ำ เลยเปิดน้ำใส่ คันซั้นก็ตาย เพราะว่าแห้งเกิน บ่ดีครับ ฝนบ่ตกนี่ เฮ็ดหยังก็ลำบาก ปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้น ปลูกยากครับ ผักก็บ่งาม บ่คือหน้า ฝนกับหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวกับหน้าฝนเฮ็ดหยังก็ง่าย ปลูกพืชก็ติดง่าย ปลูกผักก็งาม คอกงัวพอครับ คอกวัว หรือว่าฟาร์มวัวเล้าวัวนะครับ พื้นที่กว้างๆ จะขุดสระหม้องนี้อีกหน่วยหนึ่งครับ เนี่ยจากเขตนี้มานี่ เฮ็ดเป็นสระตัวนี้เป็นสระจะไปเฮ็ดเป็นแบบกักเก็บน้ำเลยครับบ่ได้แม่น ไว้ถ้าเลี้ยงปลา ก็สิมีปล่อยปลาแบบปกติ แต่ว่า จะบ่ได้สูบหรือว่าจับขายคือ 2-3 ลูกแรกนะครับ นี่เป็นฟาร์ม งัว ของทพ่อ อยู่แบบธรรมชาติครับอยู่แบบนี้อยู่ได้ครับ บรรยากาศตอนเช้าเย็นสบายลม ยามคืนก็ สบายครับ อากาศดี บ่ร้อนครับ โล่ง หายใจสะดวก อากาศบริสุทธิ์ยามเช้าครับ พื้นที่ เชิงเนินนี่ที่เป็น เนินดินนี่ก็คือ เอาดินจากสระนะครับกับ ขอบๆนี่ เอาขึ้นมาไว้เพราะว่ายาม ช่วงหน้าฝน หลากมันก็ จะมาปลูกผักทางนี้ครับ พอหมดหน้าฝนปุ๊บ ก็ลงไปปลูกอยู่ลุ่มคือเก่า ใกล้น้ำ พอหน้าฝนก็ย้ายขึ้นมาทางนี้ครับ นี่ที่เก่าจะเป็นที่ปลูกผักถั่วปลูกผักพริกของทางแม่เราครับ โอ้ที่โล่งคอกงัวครับ ทำไมเราหดผักอยู่พุ่น ก็โชคดีครับ อยู่นี่มี ได้โครงการของหลวงมา เจาะน้ำบาดาลให้ครับเขามาเห็นพื้นที่แบบเฮ็ดเกษตรจริงจัง เขาเจ้าก็เลยมาเจาะน้ำบาดาลให้ เจาะให้มีปั๊มน้ำให้มีถังให้มีแผงโซลาร์เซลล์ถังเก็บน้ำให้เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ถัง ขนาด 50,000 ลิตร มีปั๊มน้ำส่งมีปั๊มขึ้น แผงโซลาร์เซลล์พร้อมเรียบร้อยครับ ก็คือ เป็นโครงการของรัฐของหลวง ที่เจ้ามาเห็นความสำคัญของเกษตรกรนะครับ เห็นกันเฮ็ดเกษตรแบบจริงจัง นะครับก็เลย มีโครงการตกมาให้ เป็นแผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำครับสูบน้ำขึ้นถัง แล้วก็ มีปั๊มตัวหนึ่งจ่ายน้ำออกมา เพิ่มแรงดันน้ำออกไป จ่ายให้สวนให้ผักครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นเบิ่งบรรยากาศทางเทิง ทางน้ำมุมสูงนะครับ อากาศสิเป็นแบบใด โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน อยู่ที่มุมสูงครับ โอเคครับ นี่คือ ภาพมุมสูง นี่คือเถียงนาหม้องอยู่นะครับ ขึ้นมาแล้วเห็นความแห้งแล้ง กว้างไกลซะเหลือเกินครับผม เดี๋ยวไปทางไหนก็โอ้ เหลืองแห้งกรอบ บ่มีน้ำครับ แห้งแล้ง ความแห้งแล้งนี่จั่งแม่นลำบากครับ เฮ็ดหยังก็ ยากลำบาก แม่เลาหดผักอยู่ครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ ทั้งหมด จะขุดสระอยู่ตรงนี้ ลูกหนึ่งนะครับ เพื่อจะกักเก็บน้ำแล้วจะเฮ็ด เกษตรแบบเต็มรูปแบบครับผม แม่เลา กำลังหดผัก รายได้ของเรา ขายซุมื้อครับ ขายผัก ขายปลา อีก2-3มื้อก็จะ สระ บ่อปลาดุก สระขึ้นมาเอาไปขายให้หมดแล้วก็ ตากบ่อไว้2-3มื้อครับ หว่านปูนขาวไว้ แล้วก็จะ เอาน้ำใส่ใหม่ แล้วก็จะลงปลาใหม่ปลาดุก นี่คือภาพมุมสูงมาเห็นความแห้งแล้ง ของชีวิตเกษตรกรนะครับ ถ้าแล้งมากก็ ลำบากครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ นี่คือ สวน นาของ บ่าวสารคามนะครับ ให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆอากาศดีๆตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงนกเสียงการ้อง อยู่กับผัก อยู่กับสวนกับไร่ สูดบรรยากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะครับ เชิญเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใด อยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ อยู่ สวนของบ่าวสารคามก็เชิญครับ อยู่อำเภอนาดูนนะครับ มาเบิ่งว่าการปลูกผัก การทำสวน ทำแบบจริงจังครับผม มีน้ำหล่อเลี้ยงก็โอเคใช้ได้ครับผม ครับเชิญครับผู้ใดอยากมาสัมผัสแบบ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆมากินผักจากสวนมากินปลาจากบ่อกะเชิญนะครับเด้อ บ่าวสารคามกะเชิญชวนครับผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม บ่าวสารคามพาเลาะมื้อนี้กะพามาเลาะไร่เลาะนาครับ ฝากพี่น้อง ติดตาม ทางช่อง YouTube หรือว่า Facebook Fanpage นะครับผม บ่าวสารคามพาเลาะครับผม ครับก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสิพาไปเลาะไสกะ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ